สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ จะเป็นสกุชชี่มินินะคะ ก็มีเป็นแบบแรกนะคะ อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่มินินะคะสามชิ้น อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็น mini bun อีโมจินะคะสี่ชิ้นค่ะ choc ball mini นะสามชิ้น แล้วก็มีเป็นกระต่ายตัวกลมนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลำพูนนะคะ เป็น jumbo bun หน้าอีโมจินะคะหนึ่งน้อยหน่านะคะสองลูก แล้วก็เป็นมินินะคะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น jumbo bun หน้าอีโมจินะคะ อันนี้นะจะสั่งไปทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ เป็นมินิแถมไปอีก ห้า ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะมีเป็นแกะอัลปาก้านะคะไซส์ big jumbo นะคะหนึ่งเค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะเป็นโดเรมอนนะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้น สาม สีค่ะ แล้วก็เป็นของแถมนะคะ ตามโปรโมชั่นนะก็เป็นมินินะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้อยหนานะ ทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นตัวลีลาคุมะนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบปลอกดินสอสกุชชี่นะคะ กับยางลบนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ มีเป็นแบบโดนัทคิตตี้นะคะหนึ่ง อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแมวนะคะ แมวมือโตนะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นบอลกระต่ายสีเหลือง ตุ๊กตาหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นแบบชิ้นเนื้อนะคะของแท้นะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ แบบแรกนะคะจะมีเป็นแกะอัลปาก้านะคะไซส์ big jumbo นะสองชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา จะเป็นแบบเค้กยูนิคอร์นนะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะ นี่นะคะ แล้วก็แพนกวินสีดำนะคะหนึ่งเค้ก rainbow นะคะหนึ่งชิ้น หัวไม้ยูนิคอร์นนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นแบบสกุชชี่มินิเป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปานะคะ มีเป็นแมวนะคะ เป็นแมวสีส้มกับแมวสีเทานะคะ แมวยูนิคอร์นนะคะ บอลแมวนะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่มินินะคะ อันนี้ก็จะรวมแบบของแถมตามโปรโมชั่นไปแล้วนะ ต่อมานะคะกล่องที่สองของน้องนะคะ จะมีเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะสองชิ้น ครัวซองนะคะ หัวโดเรมอนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบบอลแมวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่มินิค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเก้าคนมากๆเลยนะคะ